นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดห้องปฏิบัติการวิทยาการคำนวณและเทคโนโลยี Coding ของโรงเรียนอนุบาลราชบุรี สิบสอง ธันวาคมเวลา สิบนาฬิกาที่อาคาร เก้า โรงเรียนอนุบาลราชบุรี นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดห้องปฏิบัติการวิทยาการคำนวณและเทคโนโลยี Coding ของโรงเรียนอนุบาลราชบุรี เพื่อส่งเสริมผู้เรียนด้านการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การสร้างสรรค์นวัตกรรม ด้วยการใช้สื่อเรียนรู้นำมาประยุกต์ให้เข้ากับการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสมัยใหม่ พร้อมด้วยนายณัฐสิทธิ์ คูสุรัตน์ รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายดุสิต จิรภัทรากร เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
ถ้าเข้าได้ที่นะครับในการเขียนโค้ดนะครับ
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
อ่าเชิญเลยนะครับพิมพ์เสร็จแล้ว
นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอนุบาลราชบุรี
ก็กด enter ลงไปครับ ครับดีไหม
ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู นักเรียนโรงเรียนอนุบาลราชบุรีร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้
อ่าโอเคนะครับ เมื่อเรียนเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดทำโครงการห้องปฏิบัติการวิทยาการคำนวณและเทคโนโลยี
นะเรียนรู้รหัสนะครับ
Coding ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมผู้เรียนด้านการพัฒนาทักษะการคิดสร้างสรรค์ ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นกระบวนการคิดเชิงคำนวณ การคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน รวมถึงนวัตกรรมผ่านการออกแบบและประดิษฐ์หุ่นยนต์ ตามการจัดการเรียนรู้แบบสเต็มที่เป็นรูปแบบหนึ่งของการเรียนการสอนในแบบ Active Learning เป็นการเรียนรู้ที่เน้นให้เด็กรู้จักการประดิษฐ์และการสร้างสรรค์นวัตกรรม มาประยุกต์เข้ากับการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งปัจจุบันใช้เป็นห้องเรียนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก